สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอปั๊มน้ำอัตโนมัติคุณภาพสูง อุปกรณ์สุดแกร่งคู่ควรกับทุกครัวเรือน ราคาจับต้องได้ รุ่นนี้นะคะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และเป็นสินค้าภายใต้แบรนด์ Hi-Flow by ไดเจน เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของปั๊มกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ HAS สามเจ็ดศูนย์ นะคะ ท่อดูดส่งจะอยู่ที่ขนาด หนึ่ง นิ้ว กำลังไฟ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ปริมาณน้ำอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรต่อนาที ส่งสูงได้ถึง สามสิบห้า เมตร สามารถส่งน้ำจากท่อประปากันได้แรงต่อเนื่องกันสุดๆไปเลยค่ะ หลักการใช้งานที่กว้างขวางของ HAS สามเจ็ดศูนย์ สามารถใช้เพิ่มแรงดันหรือส่งน้ำขึ้นตามบ้านเรือน ไม่ว่าจะเป็นล้างรถ รดน้ำต้นไม้ โดยปั๊มนะคะจะทำงานอัตโนมัติเมื่อมีการเปิดก๊อกน้ำในระบบค่ะ สินค้าของเรานะคะ คุณภาพสูงรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็ม เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดค่ะ ตัวปั๊มนะคะทำงานเงียบ น้ำไหลแรงสม่ำเสมอ รูปทรงกระทัดรัดสีสันสดใส แถมยังประหยัดไฟ ใช้งานได้หลากหลาย พกความสามารถมาอย่างเต็มเปี่ยม แข็งแกร่งถึกทนกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ ใบพัดผลิตจากทองเหลืองแท้ ขดลวดทองแดงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับชุด overload ป้องกันมอเตอร์ช็อตไหม้ ค่ะ ให้ HAS สามเจ็ดศูนย์ ของเราเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ลูกค้าได้นำไปใช้งานกันนะคะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจต้องการสั่งซื้อหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด ศูนย์ ต่อ สาม แผนกปั๊มน้ำครัวเรือน หรือจะเป็นช่องทาง Facebook นะคะ ตามลิงก์ข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe YouTube Channel ช่อง Best Pump Locate ของทางบริษัทเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ